combo โอ้โหหมวกใบล่า32 3 2เหยียบลงมาเชื่อม K เข้าไป2,560 บาทเชื่อมหมวกม่วง1,600และไหลลงมาเรียบร้อยเลยโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้โอ้โห super mega 8,562 บาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชากรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวัสดีมิตรสหายสายปันทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีเกมการโดล่าค่าหัวสุดไวทุกคนวันนี้เรามาที่ทั้งหมด500 บาททุกคนก่อนเลยนะครับผมขออนุญาตขยับไปก่อนเลยตอนนี้ขออนุญาตอะไรกันทุกคนสัก30 บาท 20 บาทเลยทุกคน20 บาทดีกว่า30 บาทเยอะไปทุน500 บาท bet 20เหยียบลงมาหมุนแรกโอ้โหหมุน2หมุน3ยังไงคนหมุนที่4เหยียบลงมาหมุนที่5โอ้โห combo J J หมวกเหยียบลงมา combo เหล้าเข้ามาต่อและเหยียบ Y 2ตัว combo ปืนและเหยียบลงมาใหม่เรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคนอย่างนี้ super mega แน่นอนครับแตกไปหมดเลยโอ้โหรางวัล mega ธรรมดา100ไม่ใช่ทุกคน911 บาทโอ้โห อะไรไม่ทุกคนไปดูกันต่อเหยียบลงมาโอ้โห combo ปืน Y 1ตัวเชื่อมเหล้าให้หน่อยก็ไม่ได้เหรอเอหมวกฟ้า combo เหล้าปืนเหยียบลงมา combo หมวกม่วงแล้วเหยียบไหลลงมา combo มือปืนคูณ8 2,800แล้วเหยียบลงมาเหล้าปืนไหลลงมาใหม่ combo J คูณ3 2เหยียบไหลลงมาต่อเชื่อม Q หมวกเงินแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับอย่างนี้เงินรางวัลก็โตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกมาทั้งหมดเลย 4,579 บาท ยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อนว่าไงตอนนี้ bet ละ30 บาทและเหยียบลงมาใหม่โอ้โหไหลลงมาต่อ combo หมวกเข้าไป Y 1ตัวไหลลงมาเชื่อมปืนและเหยียบ Y 1ตัวเชื่อม J คูณ4เข้าไปแล้วไหลลงมาใหม่ combo K K ปืน Y 1ตัวโอ้โหทุกคนเรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคนอย่างนี้แตกไปแล้วทุกคนโอ้โหก้อนโตธรรมดาทุกคน750 บาท ว่ายังไงทุกคนตอนนี้ว่ายังไงเราไปลุ้นกันต่อเลยดีกว่ายาวๆไปก่อนทุกคนไปลุ้นกันต่อเลยเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่ออีกนิดนึงทุกคนอีกหน่อยนึงและเหยียบไหลลงมาว่ายังไงและเหยียบ และเหยียบลงมาโอ้โหอีกหน่อยได้ไหม combo ปืน Y 1ตัวเชื่อมยังไงครับมือปืนและเหยียบ combo J Y 1ตัว combo หมวกเหล้าและไหลลงใหม่ว่ายังไงโอ้โหเรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคนนี้แตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้โอ้โห super mega 3,786 บาท ว่ายังไงทุกคนว่ายังไงไปลุ้นกันต่อเลยยาวๆไปเลยครับทุกคนไปลุ้นกันต่อทุกคน bet ละ50 บาทนะครับตอนนี้และเหยียบมา combo หมวกม่วงและไหลลงมาใหม่อีกนิดนึงโอ้โหและเหยียบลงมาต่อ combo K J A Y 4ตัวเชื่อมเหล้าเข้าไปคูณ2 4,800และเรียบร้อยเลยอย่างนี้เงินรางวัลก็โตทุกคนโอ้โห สวยๆทุกคนรางวัลก็โต super mega 4,822 บาท เราไปลุ้นกันต่อได้เลยครับว่าไงและเหยียบมา combo K K หมวกและเหยียบไหลลงมาใหม่เชื่อมมือปืนและไหลลงมาต่อนิดนึงโอ้โหยังไงครับเราเชื่อมปืนมือปืนไปคูณ8 400 บาทเหยียบลงมา combo โอ้โหหมวกใบเหล้า32 3 2แล้วเหยียบลงมาเชื่อม K เข้าไป2,560 บาทเชื่อมหมวกม่วง1,600และไหลลงมาใหม่เรียบร้อยเลยโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้โอ้โห super mega 8,562 บาท ว่ายังไงทุกคนตอนนี้ว่ายังไงไปลุ้นกันต่อได้เลยยาวๆได้เลยดีกว่าทุกคนและเหยียบ combo A ทุกคนและไหลลงมาใหม่เชื่อมมือปืน400 บาท combo หมวกม่วงเข้าไป100และเหยียบลงมา combo J Y 1ตัวเชื่อม K ล่อเข้าไปแล้วไหลลงมาต่อนิดนึงโอ้โหยังไง Y 1ตัวโอ้โหเรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้ super mega 4,385 บาท เราไปลุ้นกันต่อเลยครับว่าไงทุกคนตอนนี้ยาวๆไปก่อน ไปเลยครับทุกคนขออนุญาตรายการเพิ่มไปเป็นนะครับสัก60 บาทตอนนี้กดยืนยันไปกันต่อและเหยียบลงมาหมุนมี combo KA เข้าไปได้ Y 3ตัวเชื่อมมือปืนคูณ2 540 บาท combo หมวกเข้าไปไหลลงมาใหม่มือปืนคูณ8 240 เชื่อม K เข้าไปต่อ96 บาท combo เหล้าปืนและไหลลงมาใหม่โอ้โหเรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคนอย่างนี้แตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้โอ้โห super mega 7,380 บาทครับทุกคน ว่ายังไงทุกคนตอนนี้เราไปดูกันต่อเลยดีกว่าทุกคนยาวๆไปก่อนยาวๆไปทุกคนยาวๆไปเลยเหยียบลงมาโอ้โห combo เหล้าไหลลงมาเชื่อมหมวกแดงเหยียบลงมามือปืนคูณ4 3,840 บาทเชื่อมมือปืนไปอีก960 บาทโอ้โหได้เรียบร้อยเลยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกไปทั้งหมดเลย 5,070 บาท ยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อนว่ายังไงตอนนี้ไปลุ้นกันต่อได้เลยโอ้โหทุกคนบึมบัมซัมเบ้ของจริงเลยเหยียบเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่ออีกนิดนึงทุกคนอีกหน่อยนึง combo J เข้าไปทุกคนและไหลกลับเข้ามาเชื่อมมือปืนและไหลลงมาต่อ combo มือปืนเข้าไปใหม่ Y หนึ่งตัวโอ้โหเรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปแล้วจังหวะนี้โอ้โหสวยๆอีกแล้วทุกคนก้อนโตธรรมดาทุกคน 1,491 บาท ยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อนว่างานตอนนี้เหยียบโอ้โหเหยียบลงมาใหม่และไหลลงมาต่ออีกนิดนึง combo เราเข้าไป Y 2ตัวเชื่อม AJ คูณ2 204 บาทเชื่อมหมวกม่วงเข้าไป 1,080 บาท combo มือปืนเข้าไป 5,700 ไหลลงมาต่อเรียบร้อยครับทุกคนอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโต super mega แน่นอนครับแตกทั้งหมดเลยโอ้โหเรียบร้อยครับทุกคน 7,089 บาท สำหรับวันนี้ทุกคนผมเล่นได้เยอะเกินทุกมากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่าทุกคนบ๊ายบาย